เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ 13 กรกฎาคม 2562 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ต่างๆมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรต่อเนื่องจนถึงรัชกาลปัจจุบัน อันเป็นการทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจและสำเร็จลุล่วงด้วยดีสมกับที่ทั้งสองพระองค์วางพระราชหฤทัยมาโดยตลอด โดยเฉพาะด้านการสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถทรงให้ความสำคัญและสนพระทัยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการทั้งยังทรงจัดตั้งมูลนิธิและโครงการส่วนพระองค์ขึ้นอีกจำนวนมากอาทิ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยที่ทรงดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อให้การสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนร่วมกันเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามที่ประชาชนประสบความเดือดร้อนจากอุทกภัยและภัยพิบัติที่รุนแรง โดยได้เสด็จไปทรงเยี่ยมและประทานถุงยังชีพแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆเพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจเช่นเมื่อปีพุทธศักราช 2559 ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดตรังที่ประสบปัญหาอุทกภัยเพื่อประทานความช่วยเหลือและเป็นขวัญกำลังใจ อีกทั้งมีรับสั่งถามถึงความเป็นอยู่ด้วยทรงห่วงใยอย่างไม่ถือพระองค์อันสะท้อนให้เห็นถึงการทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างเต็มพระกำลังเพื่อให้ผู้ประสบอุทกภัยผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้อย่างดีที่สุด
ไม่ได้บอกเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ส่งห้องน้ำมาให้ นะ เข้าใจตอนนี้คงต้องอดทนหน่อยนะคะนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเขาน้ำเข้าบ้านเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้วไปนอนกันที่ไหนล่ะคะ
มีชั้นบน
อ๋อ สวัสดีนะครับ เอาขนมมาฝากนะลูกนะ
นอกจากการประทานความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว ยังใส่พระทัยในการช่วยเหลือผู้ที่มีฐานะยากจนให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องที่มากกว่าการบรรเทาเพื่อให้สามารถกลับไปประกอบอาชีพและดำรงชีวิตต่อไปได้ เนื่องจากหลายคนต้องสูญเสียบ้านทั้งหลังจากเหตุอุทกภัย อาทิ เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ประเทศไทยเกิดมหาอุทกภัยในพื้นที่ 65 จังหวัด หนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักคือที่ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนมาก ทำให้เจ้าของบ้านไม่สามารถกลับเข้าไปดำรงชีวิตตามปกติได้ โดยทรงห่วงใยจึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน จัดทำโครงการสร้างบ้านน้ำใจไทยขึ้น เพื่อสร้างบ้านใหม่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่มีฐานะยากจน ได้มีที่พักอาศัยและสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ ซึ่งพระองค์ได้เสด็จไปประทานแผ่นศิลาฤกษ์ทรงเจิม เพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจแก่ผู้อยู่อาศัย เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2555 ณ วัดถ้ำตะโก ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณแก่ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งมาจนถึงปัจจุบัน
ดีขึ้นมีที่อยู่อาศัย เป็นพระกรุณาของพระองค์โสมที่ มอบให้ เราก็ได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่ทำมาหากินไม่ต้องไปเช่าบ้านอยู่ไม่ต้องอะไรก็มีความรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้ หายทรงพระประชวรจ้ะ โดยเร็ว